สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสวนหมูกาย Garden นะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปของนอมนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะมา ชมดอกไม้ที่นอมกำลังจะตัดส่งให้ลูกค้าในวันนี้นะคะ ตอนนี้ตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เป็นขั้นตอนของการผึ่งพัดลมนะคะ ให้กิ่งพันธุ์เนี่ยคายน้ำนะคะ แล้วก็กิ่งพันธุ์แห้งไม่มีน้ำค้างเกาะนะคะ ผึ่งลมให้แห้งสนิทครึ่งวันเลยนะคะ และเดี๋ยวช่วงบ่ายนะคะ ขนส่งเขาก็จะมารับนะคะ กิ่งพันธุ์ ดอกไม้นะคะ ส่งตรงให้ถึงหน้าบ้านของเพื่อนๆเลยนะคะ วันนี้จัดพัดลมสามตัวเลยนะคะ ผึ่งลมเอาไว้แบบนี้นะคะ พอดีออเดอร์จัดส่งเยอะน้องก็เลยไม่ได้ ไม่ได้รวมดอกไม้นะคะ ก็คือแผ่เอาไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ผึ่งพัดลมให้แห้งที่สุดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจัดส่งให้ลูกค้าในวันนี้นะคะ ใครที่สั่งเอาไว้แล้วก็เตรียมดินรอได้เลยนะคะ นี่ สวยๆนะคะ อันนี้เป็นคุณนายดอกซ้อนนะคะ ดอกไม้ยังบานยังไม่เต็มที่นะคะเพื่อนๆ วันนี้อากาศครึ้มนะคะ ไม่มีแสงแดดเลยนะคะ รอดอกไม้บานนะคะ นี่ ด้านหลังนั้นจะเป็นกองของแพรจัมโบ้นะคะเพื่อนๆ สวยงามมากๆเลยนะคะ แพรจัมโบ้ สวยๆแบบนี้นะคะ กำลังเริ่มบานยังบานได้ไม่เต็มที่นะคะ คุณนายดอกซ้อน ส่วนด้านหลังนั้นเป็นแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ แพรเซี่ยงไฮ้นี่บานบานสายกว่าเพื่อนหน่อย เพราะว่ากีบเขาเป็นซ้อนๆนะคะ เขาจะบานสายกว่าเพื่อน แต่ว่าก็ บานอยู่นานเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ที่นำจะจัดส่งให้ลูกค้าในวันนี้นะคะ ใครที่สั่งดอกไม้แล้วสนใจก็ทัก ไลน์ ไอ ดี ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือว่ากิ่งพันธุ์ดอกไม้นะคะ สามารถติดต่อน้องได้เลยนะคะ ทักไลน์มาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ค่ะ สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด สาม สอง แปด นะคะ เขากำลังเริ่มบานแล้วนะคะเพื่อนๆ สายแล้วนะคะ เมื่อคืนนี้โดนฝนอยู่เหมือนกันนะคะ ฝนตกลงมานะคะ แล้วก็ช่วงเช้าน้องก็รีบตัดแต่เช้านะคะ มาผึ่งพัดลมนะคะ แล้วเดี๋ยวผึ่งเอาไว้นะคะ สักประมาณครึ่งวัน แล้วก็แพ็คลงกล่องจัดส่งให้ลูกค้านะคะ อาจจะมีใบหลุดร่วงเกิดขึ้นได้นะคะ อย่างที่แจ้งไป จะเป็น เขาเป็นไม้อิ่มน้ำนะคะ เขาอาจจะมีการคายน้ำนะคะ การผัดใบอยู่ในกล่องนะคะเพื่อนๆ กิ่งพันธุ์พวกนี้ถ้ากิ่งไม่เน่าสามารถปักติดได้โดยปกติเลยนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ ปลูกดอกไม้ไม่ต้องเครียดนะคะเพื่อนๆ ค่อยๆปลูกไปแล้วเดี๋ยวก็ได้ดอกไม้สวยๆเองนะคะ ดูแลดีๆนะคะ การดูแลก็สำคัญนะคะ อย่าให้วัชพืชนะคะ ขึ้นคุมดอกไม้นะคะ ขึ้นแซงแซมดอกไม้ คุณนายตื่นสายเนี่ยถ้าเกิดว่าสังเกตเลยถ้าแปลงไหนปล่อยให้หญ้าท่วมนะคะเพื่อนๆดอกของคุณนายตื่นสายจะไม่ออกดอกนะคะแล้วก็จะต้นก็จะโทรมนะคะใบก็จะงอนะคะเพื่อนๆก็คือเพลี้ยลงนะคะ สังเกตว่าถ้าเราเอ่อถอนหญ้านะคะถอนหญ้าออกโดยประจำแล้วเนี่ยลำต้นนะคะเขาจะมีสารอาหารเขาก็จะโตไวมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ อย่าให้มีหญ้านะคะหญ้านี่สำคัญเหมือนกันนะคะแล้วก็เรื่องเพลี้ยนะคะเพื่อนๆโรคของเอ่อดอกไม้ชนิดนี้ก็คือเพลี้ยนะคะเพลี้ยสังเกตยังไงนะคะดูจากใบนะคะเพื่อนๆแล้วก็ดูจากการที่ว่าอายุครบ เอ่อสี่สัปดาห์แล้วยังไม่ออกดอกนะคะให้พึงสังเกตไว้เลยที่สวนเนี่ยนำจะฉีดป้องกันนะคะไม่ให้เขาลงเลยนะคะไม่ไม่ตามแก้ปัญหานะคะก็คือฉีดป้องกันไว้เลยนะคะ เอ่อฉีดป้องกันเอาไว้เลยอย่าให้เกิดเพลี้ยพอถึงเวลาที่เขาจะออกดอกเขาก็จะติดดอกโดยอัตโนมัตินะคะโดยที่เอ่อถ้าบางคนที่ไม่ได้ฉีดป้องกันเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอถึงเวลาสี่สัปดาห์และดอกไม้ยังไม่ออกดอกเลยก็ต้องมาตามแก้ไขกันอีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ลูกค้าสามารถที่จะฉีดป้องกันเอาไว้ได้เลยนะคะ กะเอ่อ ตัวยาที่ใช้ฉีดเพลี้ยนะคะฉีดไล่แมลงเนี่ยก็จะมีทั้งชีวภาพแล้วก็เคมีนะคะสามารถใช้ได้เลยนะคะแต่ว่าที่สวนเนี่ยน้องก็จะใช้สลับกันนะคะเพื่อนๆใช้สลับกันนะคะเพราะว่าน้องปลูกโดยประจำนะคะ ตัวแมลงเนี่ยเขาจะได้ไม่ดื้อยาก็ใช้สลับสลับไปเรื่อยๆนะคะใครที่สนใจสั่งซื้อดอกไม้แล้วทักสอบถามกันได้นะคะว่าใช้ตัวไหนอะไรอย่างเงี้ยน้องยินดีแนะนำให้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือใช้ตั้งแต่ ทำคือประโยชน์เขาเยอะแยะมากมายเลยนะคะเพื่อนๆใช้ทั้งหมดกับดอกไม้เนี่ยใช้ทั้งหมดสามสเต็ปนะคะก็ถ้าใครสนใจก็โทรเข้ามาคุยกันได้นะคะ นี่ เดี๋ยวอีกสักประมาณตอนเที่ยงเราก็จะจัดชุดนะคะที่ลูกค้าสั่งเอาไว้แล้วก็แพ็คลงกล่องใครสั่งไว้เตรียมดินได้เลยนะคะเตรียมดินให้พร้อมกิ่งพันธุ์ไปถึงแล้วก็จะได้ปักได้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนดอกไม้เริ่มบานแล้วบางดอกก็ยังไม่บานบางดอกก็เริ่มบานกันแล้วนะคะ นี่ใครอยากสร้างสุขหน้าบ้านนะคะทำทุ่งหน้าบ้านก็ทัก นะคะทักกันเข้ามาได้เลยมีลูกค้าหลายคนน่ารักมากๆเลยมี สั่งไปเป็นของฝากก็มีนะคะฝากให้พ่อให้แม่ให้ญาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่ารักมากๆเลยนะคะขอบคุณสำหรับออเดอร์นะคะ นี่ แล้วก็ลูกค้าบางคนก็ ทำงานที่บ้านนะคะไป บริษัทให้ทำงานที่บ้านเครียดๆก็ หลังจากที่ผ่อนคลายหาหาเวลาผ่อนคลายด้วยการปลูกดอกไม้นะคะทำงานที่บ้านแล้วได้เห็นมีทุ่งดอกไม้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีความสุขมากๆเลยนะคะ นั่งจิบกาแฟชมทุ่งดอกไม้ของตัวเองที่ปลูกด้วยฝีมือของตัวเองนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ปลูกก็เข้ามาดูคลิปของนอมได้นะคะ มีดอกไม้อัปเดตสวยๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ อันนี้ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่หลายๆคนเข้ามาชมแล้วรู้สึกว่ามีความสุขน้องก็ดีใจด้วยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ